หวานวิรุฬห์วันนี้ครูแพงจะมาเล่าถึงขนม4ถ้วย เป็นขนมที่คนกำลังให้ความสนใจเลย ขนม4ถ้วย หรือประเพณี4ถ้วย คือขนมอะไร และเวลาทานต้องทานให้หมดทั้ง4ถ้วยไหม แล้วทานแล้วมันได้อะไร ครูแพงมีคำตอบครับ แต่ก่อนที่เราจะรู้จักขนม4ถ้วยว่ามีอะไรบ้าง เรามาเปิดรายการกัน อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ให้กำลังใจครูแพงไว้ด้วยนะครับ ขนมสี่ถ้วย หรือว่าประเพณีสี่ถ้วยนะครับ เป็นขนมที่มีประวัติความเป็นมายาวนานมากๆ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะใช้อยู่ในภาคกลาง ในละแวกแถบลุ่มน้ำนี้ก็จะมีประเพณีต่างๆหลากหลาย ซึ่งหนึ่งในประเพณีสำคัญ ก็คือประเพณีการแต่งงานครับการแต่งงานในสมัยปัจจุบันนะครับ ก็จะมีการเลี้ยงอาหารกัน ก็จะมีการจัดเลี้ยงกัน มีการเชิญแขกเหรื่อมากมายเลยให้มาร่วมงาน คนสมัยก่อนก็มีการจัดเลี้ยงครับ แต่ไม่ได้จัดเลี้ยงอาหารคาว อาหารหวาน ค็อกเทลโรงแรมแบบปัจจุบันนี้นะครับ สมัยก่อนเนี่ยคนไทยเราอยู่กันแบบเป็นชุมชน ก็จะมีการบอกข่าวกันปากต่อปาก สมัยนี้ก็จะมีแจกซองการ์ดแต่งงานใช่ไหมครับ สมัยก่อนนี่ก็คือเป็นการบอกต่อกันบ้านนี้บอกว่าลูกสาวนี่กำลังจะแต่งงานแล้วให้เชิญมางานหน่อย อีกบ้านหนึ่งก็บอกว่าเจ้าบ่าวเขากำลังจะจัดงานนะ ใครมีอะไรก็มาช่วยกันทำอาหารจัดเลี้ยงกัน โดยทางฝั่งเจ้าภาพ ทางฝั่งคนที่จัดงานแต่งงาน ก็จะมีขนมไว้ต้อนรับครับ และนั่นก็คือที่มาของขนมสี่ถ้วย หรือประเพณีสี่ถ้วยเพราะคนไทยเรานี่ผูกพันกับของกินกันมานานมากตั้งแต่สมัยอดีตแล้ว ถ้าเป็นคนธรรมดาทั่วๆไป ก็จะรับประทานเป็นอาหารคาว บางทีก็จะทานเป็นน้ำพริกบ้าง บางทีก็จะทานเป็นลาบบ้าง บางทีก็จะทานเป็นพวกแกงต่างๆบ้าง เฉพาะงานพิเศษจริงๆ ถึงจะมีการทำขนมขึ้นมาเลี้ยงกันครับ เพราะขนมเนี่ยก็เหมือนกับเป็นของฟุ่มเฟือยนะครับ สมัยก่อนเวลาคนทำงานเนี่ยออกไปทำไร่ทำนาต่างๆ ไม่ได้มีห้างสรรพสินค้าอย่างปัจจุบันนี้นะครับจะทานของหวานแต่ละทีนี่ต้องทำขึ้นมาต้องใช้แรงกายแรงใจทำมากๆเลย ดังนั้นของหวานก็จะเป็นแค่พวกผลไม้ต่างๆ พวกผลไม้พื้นบ้านต่างๆที่หาได้ เช่นพวกมะม่วง มะพร้าว การทำขนมเลยเป็นอะไรที่ต้องร่วมมือกันทำทั้งหมู่บ้านครับ และอีกประการสำคัญก็คือว่าน้ำตาลถือว่าเป็นสินค้าที่ฟุ่มเฟือย คนที่มีเงินหรือเป็นข้าหบดีเท่านั้นแหละ ถึงจะมีสิทธิ์ที่จะมีน้ำตาล บางทีในการปูนบำเหน็จรางวัลต่างๆ เขาไม่ได้ให้เป็นเงินทองนะครับ เขาให้เป็นน้ำตาลครับ ก็จะมีบันทึกแบบโบราณอยู่บ้างว่า เวลาเขาเลื่อนขั้น เลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่งเนี่ย แทนที่จะมอบเป็นแก้วแหวนเงินทอง ก็จะมอบเป็นผ้าสวยๆ หรือบางทีก็มอบเป็นน้ำตาลครับเพราะน้ำตาลเนี่ยจะต้องผ่านการแปรรูป เช่นเอาอ้อยมา เอาตาลโตนดมา แล้วก็ทำการเคี่ยว ทำการผ่านกรรมวิธี กว่าจะได้ออกมาเป็นน้ำตาลนี่ไม่ง่ายเลยนะครับดังนั้นคนที่มีน้ำตาลเยอะก็เป็นเหมือนกับการแสดงศักดิ์ฐานะเหมือนกันครับอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าเวลาจะทำขนมแต่ละทีเนี่ยถ้าเป็นชาวบ้านทำกันเองเนี่ยก็จะทำไม่ได้มากนักแต่ถ้าหากว่าเป็นคนที่มีข้าทาสบริวารมากมายก็สามารถให้แม่บ้านช่วยทำได้ให้แม่ครัวช่วยกันทำได้ขนมก็จะมีเยอะแยะเลยดังนั้นขนมหวานของไทยเราก็เลยเป็นเหมือนกับทองคำครับสังเกตดูชื่อนะครับขนมโบราณเช่นฝอยทองทองหยิบทองหยอดดาราทองทองม้วนทองพับชื่อเป็นทองทั้งนั้นเลยครับขนมพวกนี้ก็จะใช้ในการแห่ขันหมากเหมือนกันครับเพราะว่าใช้แทนทองคำนั่นเองแต่ก่อนเราจะเล่าถึงขนมอื่น เรามาเล่าถึงขนมประเพณีสี่ถ้วยกันครับในการอวยพรคู่บ่าวสาวคนสมัยก่อนก็มีการผูกกุศโลบายเพื่อเอาไว้อวยพร แต่งงานกันนี่ก็อยากให้มีลูกเยอะๆใช่ไหมครับคนสมัยก่อนมีความเชื่อว่าแต่งงานแล้วต้องมีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองดังนั้นของที่ทำขึ้นมาในงานแต่งงานจะต้องเป็นการอวยพรให้เกี่ยวข้องกับการมีลูกหลานมีชีวิตที่เจริญก้าวหน้ามีครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์ขนมประเพณีสี่ถ้วยจึงประกอบไปด้วย4อย่างครับไข่กบนกปล่อยนางลอยอ้ายตื้อชื่อฟังดูไม่เหมือนขนมนะครับ เรามาดูแต่ละอย่างกันเลยไข่กบในที่นี้ก็คือเม็ดแมงลักครับเม็ดแมงลักเป็นของชาวบ้านที่เขาทานกันมาเพราะว่าเวลาทานแล้วเนี่ยเขาพองตัวและก็ทานแล้วอยู่ท้องดีเวลาทานราดน้ำกะทิหวานๆมันๆอร่อยมากๆครับที่เรียกว่าไข่กบเพราะว่าเม็ดแมงลักมีลักษณะเหมือนไข่กบก่อนที่จะโตเป็นลูกออสครับแล้วก็คนโบราณเวลาเขาไปทุ่งไปนาแบบเนี้ยเขาก็เห็นเวลาที่กบมันออกมาร้องมีจำนวนเยอะแยะมากๆเลยแล้วเวลากบออกไข่แต่ละทีโอ้โห เยอะมากๆเลยครับการที่นำไข่กบมาเป็นหนึ่งในสำรับในการจัดเลี้ยงก็เป็นเหมือนกับการอวยพรคู่บ่าวสาวให้มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองเหมือนกับกบที่ออกลูกเต็มไปหมดเลยคนสมัยก่อนมีลูกทีหนึ่งนี่เป็น 10-20 คนเลยนะครับตั้งทีมฟุตบอลได้หลายทีมเลยเพราะในสมัยก่อนการแพทย์ยังไม่ดีเท่ากับในปัจจุบันแล้วก็จะมีศึกสงครามต่างๆที่ต้องไปทำศึกพ่อแม่ก็เลยมีลูกเยอะๆไว้จะได้อุ่นใจและครอบครัวของคนไทยเราเป็นครอบครัวที่อยู่กันแบบครอบครัวใหญ่พอมีลูกหลานเยอะๆมากๆก็อุ่นอกอุ่นใจครับอย่างที่2นกปล่อยนกปล่อยในที่นี้ก็คือลอดช่องครับลอดช่องในปัจจุบันนี้มีอยู่2ประเภทด้วยกันก็คือลอดช่องสิงคโปร์แล้วก็ลอดช่องไทยนกปล่อยคือลอดช่องไทยนะครับทำมาจากแป้งข้าวเจ้ามีการใส่น้ำใบเตยให้มีกลิ่นหอมนำมากวนขึ้นให้จับตัวเป็นก้อนแล้วก็มีภูมิปัญญาคนโบราณในการใช้น้ำปูนใสเพื่อที่ทำให้ลอดช่องนี้จับตัวกันครับเวลาทำลอดช่องเราจะต้องใช้เครื่องกดลอดช่อง กดออกมาจากที่สูงปล่อยลงมาแบบนี้ครับการปล่อยลงมาจากที่สูงก็เลยเรียกว่านกปล่อยนั่นเองเวลาตั้งชื่อขนมคนโบราณเขาก็ไม่ได้คิดมากนะครับว่ามันจะดูน่าทานหรือเปล่าเขามองอยู่ในแง่ที่ว่าเป็นการให้พรจากที่สูงตกลงมาสู่ด้านล่างเหมือนกับฟ้าฝนที่ตกลงมาให้พืชพันธุ์ธัญญาหารเจริญเติบโตครับลอดช่องที่สวยงามจะมีลักษณะเส้นยาว ก็เหมือนกับความสัมพันธ์ของคู่รักเป็นการอวยพรให้คู่รักทั้งบ่าวสาวรักกันถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรครับคนไทยนี้เจ้าสำนวนนะครับ มีคำมากมายเลยในการให้อวยพรกันและกันและถ้วยที่3ครับนางลอยนางลอยในที่นี้ก็คือข้าวตอกครับคนสมัยปัจจุบันก็ไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ว่าข้าวตอกคืออะไรคิดซะว่ามันคือป๊อปคอร์นแบบไทยก็ได้ครับข้าวตอกในที่นี้มี2คำนะครับก็คือคำว่าข้าวข้าวในที่นี้ก็คือข้าวเปลือกของข้าวเจ้าครับส่วนคำว่าตอกก็แปลว่าแตกออกข้าวตอกก็คือข้าวเปลือกที่นำมาคั่วจนแตกพองออกเหมือนป๊อปคอร์นนั่นเองครับแต่คนโบราณเนี่ยเขาไม่ได้ทานป๊อปคอร์นและดูหนังแบบปัจจุบันนะครับเขาคั่วข้าวตอกขึ้นมาเนี่ยในลักษณะที่ว่าข้าวตอกพอแตกออกมามีลักษณะบานสวยเหมือนกับดอกมะลิที่ถวายพระครับข้าวตอกนี้จะใช้ในงานมงคลต่างๆบางทีเขาก็จะโปรยนะครับกับพวกดอกไม้ต่างๆเป็นการให้พรครับข้าวตอกแปลว่ามีสติปัญญาแตกฉานสามารถเติบโตได้ไม่มีขีดจำกัดเมื่อเอามาใช้ในบริบทของประเพณีสี่ถ้วยก็หมายความว่าอวยพรให้คู่บ่าวสาวมีความรักที่ผลิดอกออกผลมีลูกออกมาเยอะแยะมากมายเลยและช่วยกันประคับประคองเพราะข้อห้ามเวลาที่เราคั่วข้าวตอกคือห้ามข้าวตอกกระเด็นออกมานะครับถ้ากระเด็นออกมาถือว่าเป็นลางไม่ดีดังนั้นการคั่วข้าวตอกมาใช้ในงานกินสี่ถ้วยคนที่คั่วต้องระมัดระวังมากเลยครับเพราะถ้ากระเด็นออกมานี่เท่ากับเราแช่งคู่บ่าวสาวนะครับและสุดท้ายไอ้ตื้อครับไอ้ตื้อก็คือข้าวเหนียวดำครับเวลาที่เรากินข้าวเหนียวบางคนก็เอามาปั้นปั้นปั้นใช่ไหมครับแล้วก็ทานเข้าไปยิ่งทานเยอะยิ่งแน่นท้องครับคนไทยเขาเรียกว่าอิ่มตื้อเลยซึ่งอาการอิ่มตื้อนี้ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าไอ้ตื้อครับข้าวเหนียวที่ใช้ในการกินสี่ถ้วยจะเป็นข้าวเหนียวดำครับแล้วก็ตามชื่อเลยนะครับในการอวยพรก็เป็นเหมือนกับการอวยพรให้คู่บ่าวสาวรักกันเหนียวแน่นเหมือนกับข้าวเหนียวครับเพราะคนไทยเราเนี่ยมีการรับประทานทั้งข้าวเจ้าและก็ข้าวเหนียวข้าวเหนียวเนี่ยเป็นเหมือนตัวแทนของชาวไร่ชาวนาเพราะว่าข้าวเหนียวเนี่ยเป็นธัญพืชที่เราเอาไว้รับประทานอาหารคู่กันกับพวกแกงต่างๆโดยส่วนมากเราจะใช้ทางภาคเหนือๆหน่อยนะครับส่วนข้าวเจ้าก็จะอยู่ตามที่ลุ่มน้ำในแถบภาคกลางของเรา แล้วก็ตามชื่อคือเป็นข้าวเจ้าคือข้าวของเจ้านายคนสมัยก่อนเวลาทานนะครับคนที่ต้องออกแรงเยอะๆก็ต้องมีคาร์โบไฮเดรตเยอะๆก็ใช้ข้าวเหนียวเนี่ยแหละครับเป็นพลังงานส่วนคนที่เป็นอยู่ในวังที่เป็นเจ้านายทำงานเย็บปักถักร้อยสวยงามหากทานข้าวเหนียวเดี๋ยวจะหลับซะก่อนก็ทานเป็นข้าวเจ้าเพราะย่อยง่ายกว่าครับประเพณีสี่ถ้วยการกินสี่ถ้วยก็คือขนมที่นำมาใช้ในงานมงคลเช่นงานแต่งงานนั่นเองครับแต่บางทีในงานมงคลต่างๆก็นำมาใช้เช่นกันนะครับเพราะว่าความเป็นมงคลนั่นเองหากใช้ในงานแต่งงานก็เป็นการอวยพรให้คู่บ่าวสาวมีความรักใคร่กลมเกลียวมีความผลิดอกออกผลมีลูกหลานมากมายแต่บางทีประเพณีในการขึ้นบ้านใหม่เลื่อนขั้นเลื่อนยศก็นำมาใช้เพราะว่าความหมายมงคลก็สามารถตีความออกไปได้เช่นมีเงินทองมากมายเหมือนกับข้าวตอกแตกหรือว่ามีเงินนับไม่ถ้วนเหมือนกับไข่กบครับเวลากินสี่ถ้วยนะครับเขาก็จะนำของสี่อย่างเนี้ยมารวมกันแล้วก็ราดน้ำกะทิหวานหอมมันอร่อยและเนื่องจากเป็นของที่มีความหวานหอมอร่อยนี่เองคนก็เลยชอบสืบทอดต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้จะเก็บไว้ทานเฉพาะงานแต่งงานหรืองานมงคลมันก็ยังไงอยู่ก็เลยเอามาแยกแล้วก็ทานได้ทั่วๆไปเลยครับแต่สมัยก่อนยังไม่มีน้ำแข็งนะครับแต่อากาศสมัยก่อนก็ไม่ได้ร้อนขนาดนี้ครับการได้ทานน้ำกะทิหอมๆทานคู่กันกับไข่กบลอดช่องข้าวเหนียวดำและข้าวตอกมันเป็นอะไรที่สดชื่นมากๆเลยครับสมัยนี้มีชานมไข่มุกสมัยก่อน ก็มีกินสี่ถ้วยครับเพราะวัฒนธรรมความเป็นไทยไม่ได้จำกัดอยู่แค่รสชาติของอาหาร แต่รวมถึงการให้ความหมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานเป็นมงคลเพราะคนไทยเชื่อถือโชคลางการพูดจาการมอบความรักให้กันและกันความกตัญญูกตเวทีการอวยพรให้กันในสิ่งดีๆอยู่ในวัฒนธรรมไทยคนต่างชาติหลายๆคนก็บอกว่ามาเมืองไทยแล้วรู้สึกสบายมากเลยเพราะว่าคนไทยมีแต่สิ่งดีๆให้แก่กันมันเป็นสิ่งที่ถูกฝังรากลึกอยู่ในวัฒนธรรมไทย คือการส่งมอบความรักให้แก่กันครับและนั่นก็คือเรื่องราวของกินสี่ถ้วยหรือประเพณีสี่ถ้วยที่คนกำลังให้ความสนใจกันอยู่ฟังครูแพงเล่าจบแล้วต้องไปหามาทานเลยใช่ไหมล่ะครับแต่กินทีละถ้วยก็พอนะครับถ้ากินสี่ถ้วยเดี๋ยวน้ำหนักจะขึ้นเอาส่วนครูแพงทานมาหลายถ้วยแล้วครับแต่ถ้าคนไหนอยากทานในปัจจุบันต้องนี่เลยมาเรียนได้ที่โครงการอนุรักษ์ขนมไทยโรงเรียนสอนขนมไทยอันดับหนึ่งที่ทุกคนให้ความสนใจไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติเราก็สอนได้หมดการเรียนเป็นการเรียนแบบเจาะลึกทุกรายละเอียดนักเรียนจะได้ลงมือทำทุกขั้นตอนขนมทำออกมาอร่อยหน้าตาดีเหมือนคนสอนแน่นอนอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ให้กำลังใจครูแพงไว้ด้วยนะครับหวานวิรุฬห์เทปหน้าเราจะมาเล่าเรื่องขนมอะไรที่น่าสนใจกันใครอยากให้ครูแพงเล่าเรื่องขนมอะไรคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วพบกับครูแพงและหวานวิรุฬห์ได้ใหม่จะเป็นขนมอะไร รอติดตามชมกันนะครับ